อยากสร้างกล้ามเนื้อหุ่นกระชับไร้พุงน้อยๆแบบเร่งด่วนฉบับคนขี้เกียจต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะร่างกายของเราประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อมากกว่า 600 มัด ถ้าอยากให้หุ่นกระชับต้องใช้เวลาออกกำลังกายนานพอสมควร เพราะฉะนั้นการทานสารอาหารเพื่อช่วยเรื่องการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อมีผลมากๆค่ะ ลองมาดูกันค่ะว่า 7 อาหารสร้างกล้ามเนื้อแบบเร่งด่วนที่จินคัดมาให้ทุกคนมีอะไรกันบ้าง ร่างกายมีหลายประเภท บางคนน้ำหนักขึ้นง่ายกว่าคนอื่น และบางคนลดน้ำหนักได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ สำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อ การทำตามโปรแกรมการรับประทานอาหารที่เหมาะสม เป็นสิ่งที่สำคัญควบคู่ไปกับการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่ง ถ้าคุณคือคนที่อยากเพิ่มกล้ามเนื้อตามธรรมชาติ นี่คือเคล็ดลับวิธีกินค่ะ 1. ไข่ทั้งฟองไข่ทั้งฟองเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพช่วยสร้างกล้ามเนื้อ และยังมีวิตามินแร่ธาตุที่จำเป็น 13 ชนิด ควบคู่ไปกับกรดไขมันโอเมก้า 3 และสารต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็น 2. เนื้อไม่ติดมันหรือลีนโปรตีน โปรตีนเป็นสารอาหารที่ช่วยเสริมกล้ามเนื้อ หนึ่งในแหล่งโปรตีนที่ดีที่สุดมาจากเนื้อสัตว์จินแนะนำให้ทานลีนโปรตีนหรือเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เพราะเป็นเนื้อที่มีไขมันน้อย เช่น เนื้ออกไก่ เนื้อหมูไม่ติดมัน 3. บรอกโคลี บรอกโคลีและผักตระกูลกะหล่ำอื่นๆ สามารถช่วยลดไขมัน และมีสารอาหารที่จำเป็นต่อการสร้างกล้ามเนื้อ 4. ปลาทะเลน้ำลึก โอเมก้า 3 ช่วยลดการอักเสบ และมีความสำคัญต่อการสร้างกล้ามเนื้อ เช่น ปลาแซลมอน และปลาทูน่า 5. เนยถั่วอัลมอนด์ เนยถั่วอัลมอนด์มีสาร L-อาร์จินีน ซึ่งช่วยเผาผลาญไขมันสะสมในร่างกาย และมีวิตามิน E ซึ่งช่วยลดความเสียหายจากอนุมูลอิสระหลังการออกกำลังกายอย่างหนัก และเนยถั่วก็เป็นอาหารที่มีโปรตีนมากถึง 25 กรัม ต่อเนยถั่ว 100 กรัม 6. มันหวาน มันหวานเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตชั้นเยี่ยมปราศจากกลูเตน อุดมไปด้วยไฟเบอร์ วิตามิน โพแทสเซียม ที่ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ เพราะมันหวานจะถูกย่อยอย่างช้าๆ ทำให้อิ่มนานมากขึ้น 7. กล้วย กล้วยอุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพของกล้ามเนื้อ มีโพแทสเซียมและให้พลังงานสูง เพราะมีคาร์โบไฮเดรตมากและดูดซึมช้า จึงเหมาะกับการทานเพื่อเสริมแรงสำหรับออกกำลังกาย เสริมอีกนิดนึงถึงอาหารที่ควรเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ น้ำตาลทรายขาวจะเพิ่มความเสียหายจากอนุมูลอิสระจากการออกกำลังกายอย่างหนักทำให้อ่อนล้า แอลกอฮอล์ แคลอรี่ที่ว่างเปล่า และทำลายสารอาหารที่สำคัญออกจากร่างกาย หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ขัดสี เช่น ขนมปังขาว พาสต้าขาว และผลิตภัณฑ์จากข้าวสาลี อาหารเหล่านี้ทำให้ไปชะลอการเติบโตของกล้ามเนื้อน้ำมันไฮโดรเจน พบในน้ำมันพืช น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันข้าวโพด และน้ำมันคาโนล่า ทำให้เกิดการอักเสบ ซึ่งทำให้การฟื้นตัวของกล้ามเนื้อช้าลง ลองปรับการกินให้เหมาะสม และพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่ไปชะลอการเติบโตของกล้ามเนื้อลง ประกอบกับทำคู่ไปกับการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งดูนะคะ เพื่อปั้นร่องกล้ามเนื้อที่สวยงามของเราค่ะ และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะคะ แล้วเจอกับจินใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ